สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสจจาสพังระสังเยปิวินสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา
แดดูนี่ แดดูนี่ค่ะ
สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภาคุณากโร หาทเยเมอนุรุโทสาริปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเก
ภาษามันเอคิวเลยอ่ะนี่คือ ม้วนอ่ะ
ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโต ปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชตานา นาราเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชิตนาสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคะมังเคสุทันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทัชคังปัญจโตอาสิเว อาสิวาเมอังคุลิมาลกัง สัทธโมระปาริตันจังอาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการณสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตาสัตตปการรังกตา วาตาปิตาทสัญชาตาพาหิราชตุปัทวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเร สัทธาปะเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเลติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหสมะพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโคลสเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมพิยุจิตะสัมภเรทิง โครัมปนารวกมะขมทัตทายะคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นิราคิลิงคาชวรังอิติมัตถภูตังทาวกิจักกามาสนีวะสุทารุนันตังเมตตาภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตาขัดขามะติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะขพินียา จินจายะถุทาวะชนังชนะกายมเช สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอัฏฐภูทัง ปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชเขนะสุทัฏฐะอัฏฐังพรัมหมังวิสุทธิชุติมิเทภกาภิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคทายโย วาจโนทินาติเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพนาปานินัง ปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตา มังเอเตนะสัตวเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโป ทาติสุนัตขตุงขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรัมหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิตี เตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจิ อันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสานธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต สัพปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขามปตาจะนิทุกขา พยปตาจะนิพยา โสกัปปตาจะนิโสกาโหนตุสัมเปปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทยาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
แม่คะ
สิบหกสุมังคลคาถา
มาดูอันนี้ไหม
โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทว
ดูอันนี้ไหม ป๊าป้าแล้วเนี่ย
อันนี้ปั้นเป็นรูปอะไรเนี่ย
ตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรังตรัง สะโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง
มันไม่ได้เนี่ยกดนี้ได้
โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
อันนี้ปั้นอะไรอ่ะ เกี๊ยวเหรอ
สัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรังตรัง
เดี๋ยวนะอย่าเปิดสิ
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ